<laughs> ทำไมทำหน้าอย่างนั้นสวัสดีครับครัวลุงเด่น Family สวัสดีครับปองคุณ
สวัสดีครับ
อ๋อวันนี้ปองคุณมาออกกล้องนะครับสวัสดีครับแม่ฝ้ายสวัสดีครับวันนี้พาปองคุณมาหาหมอนัดนิดนึงแล้วก็ จะมาคุยเรื่องการ ฉีดวัคซีนลงทะเบียนฉีดวัคซีนนะครับเดี๋ยวสวัสดีนะครับสวัสดีครับครัวลุงเด่นนะครับ ลงทะเบียนฉีดวัคซีนกับ เครือของโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับที่เชียงรายก็มีโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์
ค่ะ
เขามีให้เปิดจองฉีดวัคซีนโมเดอร์นานะครับ
ให้ลงผ่านแอป ค่ะ
แล้วก็ให้เราจองผ่านแอป ผมลุงเด่นจองไปแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันจองแล้วโอนเงินผิดด้วยนะส่งสลิปผิดอีก ก็เลยต้องเข้ามาที่โรงพยาบาลครับเดี๋ยวเราไปคุยรายละเอียดกันนะวันนี้อยู่ที่ตลาดล้านเมืองครับเดี๋ยวจะพาปองคุณหิวข้าวมาก
ไปปองคุณหิวค่ะ
ตอนนี้กี่โมงอ่ะ 11:30 แล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยปะ ข้าวเช้าด้วยนะแต่พ่อเด่นนะกินแล้ว คุณกินอะไรไม่กินเล่นๆบอกให้กินกับข้าวกับพ่อก็ไม่กินเมื่อเช้า นี่ นะมาทำธุระกันที่ในเมืองนิดหน่อยแล้ววันนี้เอาดีวัวมาส่งครับ นี่ เอาดีวัวมาส่งให้ร้านหลายร้านละส่งไปหลาย 2-3 ร้านละเขาก็เลย เขานัดให้มาส่ง 2-3 เจ้าก็เลยว่าจะเอา ดีวัวมาส่งด้วยครับ
พอดีวันนี้พาปองคุณมาตามนัดมาตรวจสุขภาพค่ะเพราะว่าน้องเป็นภูมิแพ้เนาะ
ไปมาตรวจสุขภาพ
ก็เลยเดี๋ยวเอาดีวัวไปส่งนวดไปส่งให้
พอคุณเว ลายุงกัดอ่ะกัดตัวเนี้ยแล้วแผลจะไม่แห้ง <laughs> เป็นโรคอะไรไม่รู้ เวลามียุงกัดแล้วแผลก็จะไม่ค่อยจะแห้งนะก็เลยมาหาหมอพอมาหาหมอก็ดีขึ้นเยอะครับตอนนี้ก็เลยหมอนัดมาดูอาการเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศหน่อยมากินอะไรดีไปกินที่ไม่ร้านนี้ไม่ค่อยมีคนเยอะ
ปองคุณอยากกินอะไรอยู่ปองคุณอยากกินก๋วยเตี๋ยวเราไปดูก๋วยเตี๋ยวหน่อย
คุณจะกินอะไร ไปดูหน่อย
ก๋วยเตี๋ยว
เจ๊เบนสุกี้กระทะร้อน
ร้านนี้ก็น่ากินนะเนี่ย
เนยย่างบุฟเฟ่ก็มีบางคุณ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยว
จะกินน้ำเงี้ยว ลองจะมีแล้วในนี้
ไม่ค่อยมีอ่ะเดี๋ยวดูก่อนเนาะเดินดูก่อนเนาะ
ไปดูมีข้าวขาหมูข้างในหน่อยไปเดินดูสิ ล้างมือหน่อยจดๆหน่อย
เอาร้านก่อนเลย
จดๆหน่อย โอ้ยเหนียวเหนียวมากเลย นะเดี๋ยวไปหาที่ให้ประคุณกินข้าวแป๊บนึงครับเดี๋ยวคุยกันหน่อย คุณจะกินอะไรกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
คุณจะกินก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยค่ะก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยว
พอคุณอยากกินน้ำเงี้ยวแต่ว่ามันไม่มีร้านน้ำเงี้ยว
เอาตรงนี้ก็แล้วกันนะลูกนะ
ตรงนี้โล่งดี
แล้วก็โล่งดีด้วยเนี่ยเอาตรงนี้นั่ง
นั่งเลยนั่งเลย โอ้เย็นดีนี่ทำไมอากาศดีเนาะที่นี่เนาะ นี่ครับ ขอบคุณสั่งเลยคุณแม่กินไหม
ไม่เอาค่ะแม่กินมาแล้วไง เอา
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเอาเส้นใหญ่เส้นเล็กสิลูกเส้นใหญ่เอาเส้นใหญ่ค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นใหญ่นะคะ ใส่ผักไหม เอา
ใส่นิดหน่อยก็ได้ไม่ใส่เลย
ใส่ต้นหอมอะไรอย่างเงี้ยให้มีประโยชน์ในลูกเนาะแล้วก็พ่อเด่นเอาน้ำอะไรไหมคะ
ผมเอาแต่น้ำ
เอาน้ำค่ะมีน้ำอะไร กับโอเลี้ยงอะค่ะ แล้วก็เป็นน้ำอัดลม ค่ะ เอาน้ำอะไร มีโอเลี้ยงกับเก๊กฮวย
เราเก๊กฮวยก็ได้
เอาเก๊กฮวยแล้วก็
ครับ บรรยากาศก็ดี นี่บรรยากาศดีครับไม่แดดไม่ร้อนตอนนี้ข้างนอกแดดร้อนแต่ อ๋อทีมลุงชมนี่ก็อร่อยนะ
อ่ะเหรอ ค่ะเดี๋ยวสั่งเอาน้ำเก๊กฮวยกับโอเลี้ยงค่ะจ้า
ครับ
เอาถ้วยเดียวค่ะให้เด็ก
ถ้วยเดียว ให้เด็ก เด็กไม่ได้กิน อ่ะเดี๋ยวถ่ายพี่หน่อย เดี๋ยวขออนุญาตถอนแมสนี่มีใครอยู่ละขออนุญาตถอนแมสนี่ มา เครือโรงพยาบาลเกษมราษฎร์เขาเปิดให้จองวัคซีนโมเดอร์นาไม่รู้จะได้หรือเปล่านะแล้วเขาก็ให้ลงทะเบียนกันวันที่1แล้ววันที่2เขาให้ลงทะเบียนกันชำระเงิน
ค่ะ ค่ะ
เราก็ลงทะเบียนเราก็ไปลงทะเบียนชำระเงิน แต่ว่าแอปเต็มอ่ะคนลงคนทั้งจังหวัดเนาะรอที่จะไป เอาวัคซีนโมเดอร์นานี่แหละ
ค่ะ ใครก็อยากฉีดกัน
ใครก็อยากฉีด แอปมันล่มเนี่ยเขาบอกวันที่2ล่มจนถึง5 ทุ่ม
<laughs> ค่ะ
เราไปเล่นกัน5 ทุ่มเข้าได้ผมก็โอนจ่ายแต่ว่าตอนลงทะเบียนอ่ะเขาให้ว่า full คือ2 เข็ม
สองเข็ม
แล้วก็เขาก็มีแบบ booster เหมือนถึงว่าใครที่เคยฉีดซิโนแวคฉีดอะไรมาแล้วก็อยากจะฉีดเพิ่มเนี่ยเขาก็ให้ติ๊กด้วยไอเราก็ไม่รู้เขาว่า booster คืออะไร
อ่าแต่ ในตรงนั้น แต่ในตรงลงทะเบียนเขาไม่แจ้งว่าคือรายละเอียดยังไง
ครับ
เราก็ติ๊กไปหมดเลย
เราก็ไปติ๊กไปจาก 3,300 มันก็เป็น 4,900 เพราะมันบวกอีก1 booster เนี่ย
บูสเตอร์หนึ่งคือ1,650 บาท
ก็เลยคนละต้องเราเลยโอนไปคนละ 4,950 บาท
ค่ะ
นะครับ ผมก็โอนให้น้องฝ้ายไปแล้วก็เอาส่งสลิปให้น้องฝ้ายน้องฝ้ายก็ลงทะเบียนเรียบร้อยละแต่เราลงเกินนะคือ
ค่ะ
booster เราไม่ต้องการเพราะเขาให้ฉีดแค่2
ค่ะ
เข็มแต่เราไปลง
ค่ะ
booster อีก
ใช่ค่ะ
แล้วลุงเด่นก็รีบ บังเอิญเอาธนาคารบัญชีกสิกรไทยแบงก์สีเขียวโอนไปให้น้องฝ้ายละ แล้วของผมนี่เงินในบัญชีนี่หมดผมก็เลยไปเอา ใบโพ สีน้ำเงิน ของผมในสีเขียวหนวดก็เลยเอาไทยพาณิชย์พูดง่ายๆเอาไทยพาณิชย์โอนเสร็จ แล้วก็ พอลงทะเบียนเสร็จ พอมันให้กดยืนยันแล้วมันไม่เขาเหมือนเขากำลังสร้างแอปขึ้นมาใหม่เนี่ยมันแก้ไขไม่ได้ ของน้องฝ้ายโอนไปละ บังเอิญว่าผมก็ลงผมก็รออีกพอถึงเวลามาผมเข้าระบบได้ผมก็ลงผมก็โอน แต่ผมเอาไทยพาณิชย์โอนใช่ไหมแต่ว่าตอนให้ส่งสลิปอ่ะ ผมก็ไปเอาสลิปของน้องฝ้ายส่งมาให้ ต่อแต่ไม่ได้ส่งธนาคารไทยพาณิชย์ไปให้ ก็เลยส่งซ้ำกันพอส่งซ้ำเสร็จเขาบอกจะตรวจสอบภายใน7 วัน ไอเราก็กลัวว่าใน7 วันเนี่ยเกิดเขาไปตรวจสอบว่าเอ้ยเอาสลิปปลอมส่งให้หรือเอาสลิปอีกคนหนึ่งส่งให้เนี่ยมันอาจจะยกเลิกเราอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็เลยเข้ามาที่
แต่วันนี้เขาก็แก้ไขให้ใช่เหรอคะ
เขาก็ให้เราส่งเอกสารแนบให้แล้วไปทาง Gmail ผมก็ส่งไปทาง Gmail แล้วตอนนี้เมื่อกี้พยาบาลบอกว่าถ้าพี่ เขาบอกให้ผมเอาไปขายเขาบอกให้เราเอาไปขายเอง อะไรนะตรง booster คน
อ๋อตรงที่ซื้อเพิ่ม
ที่ฉีดซิโนแวคมา คนที่ฉีดแอสตราเซเนกามาเนี่ย ก็ ใครอยากฉีดเนี่ยเขาก็ให้วันที่เรามาฉีดเนี่ย ให้เอา อะไรนะ ให้เอาคนนั้นนะใครอยากฉีดกันมาด้วยกัน
ค่ะหรือว่าเราจะรอวันที่เขาอยากซื้อเพิ่มไง
แต่เราต้องมากับเขาไง
ใช่ใช่
เขาต้องมากับเราวันที่จะมาฉีด
ครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ไง เขาบอกประมาณเดือนตุลาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราลองดูก๋วยเตี๋ยวบางคุณหน่อยสิน่ากินไหมนะ
เดือนตุลาถึงจะรู้ ไหนขอดูหน่อยครับ ว้าวโอ้กินเยอะๆเลยนะครับ
เอาอะไรเอาอะไร
<laughs> คนหิวข้าวเมื่อเช้ากินแต่ไมโล กินโอวัลติน บอกให้กินข้าวก็ไม่กิน
หวานเจี๊ยบเลยดูนะเมื่อไรไปก๋วยเตี๋ยวร้านนี้กัน โอ้น่ากินอยู่นะปังคุณ
อย่าไปใส่เยอะนะลูก <laughs> ถอดแมสกันนะ
ก็เลยมาแก้ไขนี่แหละแต่ว่าเราก็โอนเงินผิดทั้งสองคนเลยจากคนละ 3,300 เป็น 4,950 ทั้งสองคนเลย
ค่ะแต่ว่าถ้าไม่มีใครมาซื้อต่อเราเราก็เหมือนกับ
ทิ้งไป
ทิ้งไปอะค่ะ
เพราะว่ามันเขาบอกในก่อนที่เรา
ใครอยู่เชียงรายอยากได้ติดต่อน้องฝ้ายกับลุงเด่นมานะ <laughs> คนที่ฉีดอะไรนะ
แอสตราเซเนกาหรือว่า
แอสตราจ้า
ฉีดซิโนแวคมา
ซิโนแวคไปแล้วค่ะอยากกระตุ้นเสริมอีกหลังจากฉีดเข็มที่สองไป6 เดือนแล้ว แล้วก็ใครอยากที่อยากกระตุ้นเพิ่มอะค่ะของโมเดอร์นาเนาะ
โมเดอร์นา
ค่ะ
แต่ว่ามันก็
ทักมาบอกได้นะคะ
จริงๆเขาให้เราจ่ายเงินก่อนนะแต่เขาก็ยังไม่ได้สั่งนะเพิ่งไปดูข่าวสรยุทธ์มานี่เขารัฐบาลเพิ่งเริ่มจะสั่ง
ใช่ค่ะแต่ ที่โรงพยาบาลเมื่อกี้เขาก็บอกเราว่า ตุลาเขาถึงจะแจ้งเราไปอีกทีนึงแต่ตอนนี้เหมือนเราสั่งจองไว้อะค่ะ จ่ายเงินจองไว้ค่ะ
ตอนนี้เดือนอะไรเดือนกรกฎาใช่ไหม
ใช่
กรกฎาสิงหากันยาตุลา3 เดือนเลยนะเราจะอยู่ได้เราจะอยู่ เราต้องรักษาตัวเองมากนะกว่าจะถึง
ก็ต้องอยู่ให้ได้อยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่ให้ได้
ไม่เหมือนพี่เคนเนาะอยู่ภูเก็ตนี่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
แต่ลุงเคนเขาเอาลุงเคนอะพี่เคน <laughs> พี่เคนเขาฉีดอะไรไม่รู้เนาะ ของรัฐบาลหรือว่าเขาไปฉีดเองก็ไม่รู้
มันก็มีแต่แอสตราเซเนกากับซิโนแวคกันนะที่ประเทศไทยตอนนี้มีอยู่มันไม่มียี่ห้ออื่นนอกจากจะเป็นซิโนฟาร์ม ของนั่นแต่พี่เคนคงไม่ได้ฉีดซิโนฟาร์มน่าจะเป็นซิโนแวคหรือแอสตราเซเนกาแหละ
แต่พี่เคนมาฉีดซ้ำก็ได้อยู่ตรงนี้มีอีก2 เข็มค่ะ
มี booster ให้อีก2 เข็ม 1,650ก็ขายให้พี่เคนสัก 2,650แล้วกัน
<laughs> โอ้ยพี่เคนเอาไปเลยน้องเด่นนี่
เอาไปเลย 2,650 booster พี่เคน เพิ่มภูมิ
<laughs>
แต่ว่าโอ้ยกว่าเราจะรออีก 2-3 เดือนเลยเนาะก็ต้อง save ตัวเองเยอะๆเป็นไงป้องคุณแสบบอ อร่อย
แต่เชียงรายก็รู้สึกว่าไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มแล้วนี่
ก็ ดีขึ้นมาเรื่อยๆเมื่อวานก็เหลือ8ก็ยังมีอยู่นะมีทุกวันอยู่
ค่ะ เพราะว่า ค่ะ ก็มีที่เขารักษาอยู่แต่ว่า
คือมีคนที่สัมผัสผู้ป่วยรอบแรกอะ สมมติว่า ลูกสาวติดเนี่ยแม่ก็ยังไม่ติดนะแม่ก็กักตัวอยู่14วันอะไรอย่างเงี้ยพอกักตัว14วัน
แต่ว่าทางที่ดีคือ ตอนนี้คืออยากให้ปิดสถานเขาเรียกว่าอะไรโรงเรียนไปก่อนเนาะ
โรงเรียนเขาให้เปิดไปบางจุดนี่เป็นบางโรงเรียนเขาผมอ่านจากไอ้เพจกระทรวงสาธารณสุขเขาบอกว่าแล้วแต่โรงเรียนไหนอยากจะเปิดหรือว่าเขาให้เปิดสลับวัน
แต่ไม่รู้วันนี้ของปองคุณก็ สอบถามผู้ปกครองเหมือนกันว่าอยากให้บุตรหลานมาเรียนหรือว่าเรียนออนไลน์ที่บ้านไปก่อน
นี่ผมดูจากเพจกระทรวงสาธารณสุขเมื่อวานเขาบอกว่าอย่างนี้ เขาบอกว่า ให้นักเรียนบางโรงเรียนเนี่ยให้เว้นเขาเรียกกันไง
อ๋อเปลี่ยนสลับกันเรียนเหรอ
สลับกันเรียน2ช่วงนี้ให้ผู้ปกครองไปส่งเองไม่ต้องขึ้นรถตู้แต่ผมมาคิดในใจก็
เด็กเขาไปเล่นกันที่โรงเรียน
ไม่ ขึ้นรถตู้แต่ว่าเด็กไปอยู่ในห้องด้วยกันมันก็จะเกี่ยวกันไหม ขอความร่วมมือจากผู้ปกครองห้ามให้เด็ก
แต่
ให้ไปส่งนักเรียนเองไม่ต้องขึ้นรถตู้แต่ว่าเวลาไปเรียนก็อยู่ในห้องด้วยกันนะก็ไม่รู้ว่าจะช่วยได้ยังไง
คลัสเตอร์ที่จะเสี่ยงมากที่สุดคือเด็กเขาเล่นกันมากกว่าเพราะว่าเด็กเนี่ยวันไปถึงโรงเรียนเขาไม่ใส่กันเหรอค่ะเขาออก แต่ถ้าเป็นมัธยมอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะดูแลตัวเองได้แต่ว่าเด็กอย่างเงี้ยเขาไม่ได้สนใจอะค่ะ แต่ถ้าอยากให้เปิดก็สลับกันเรียนจะดีกว่าจะดี
เขาก็บอกว่า มาตรการหนึ่งคือสลับเรียน และอันที่สองก็คือให้ผู้ปกครองไปส่งเอง
ค่ะ
มี2-3อย่างนี่แหละ
ค่ะ
เดี๋ยวพ่ออาจจะไปเดินตลาดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพวกคุณจะกินไอติมเหรอไอติมลุงชมอร่อยนะเจ้าดังของเชียงรายใครมาเชียงรายเนี่ย แต่สาขาหลักเขาอยู่นู่นอยู่หลังโรงพยาบาลแต่ว่าตอนนี้เขา มาเปิดตลาดอยู่ที่นี่จะกินเลยวะ ให้พอคุณกินไอติมแป๊บหนึ่งไอติมลุงชมครับ
อ๋อนี่เหรอ
เจ้านี้เจ้าดังนะครับถ้ามาเชียงรายลอง search หาดู มันอยู่ใกล้ๆกับก๋วยเตี๋ยวเขาเรียกอะไรก๋วยเตี๋ยวน้ำจิ้มนะครับกินก๋วยเตี๋ยวน้ำจิ้มเสร็จก็ต้องมากินไอติมลุงชมถึงจะครบแพ็กเกจในการมาเที่ยวเชียงรายครับ <laughs> เดี๋ยวให้พวกคุณสั่งของแป๊บหนึ่งเราจะเดินทางกันต่อครับไปส่งดีวัวครับวันนี้ ดูหน้าตาไอติมลุงชมแต่ว่ากว่าจะมาถึงรถละลายเลย อากาศร้อน
รีบกินรีบกิน
รถจอดตากแดดด้วย
เอา เอากระดาษในลูกเดี๋ยวเอากระดาษที่ปองคุณ เออปากกระดาษที่ปองคุณถือมาอย่างเงี้ย
โอ้มันแดดมัน เมื่อกี้นั่งนู้นก็เย็นแต่โดนมามันร้อนหน่อย
เออ ใช่ใช่
เอาเราจะเดินทางกันแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปส่งของ แป๊บหนึ่งนะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่รอฉีดวัคซีนนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่ กำลังฝ่าฟันอุปสรรคแบบนี้ให้มันผ่านพ้นไปไวๆขอให้ประเทศไทยเรามันตื่นจากฝันร้ายครับ ช่วงนี้ก็เป็นยังไง
ก็
ลุ้นๆกันนะไปไหนก็ ดูแลตัวเองเยอะๆไปฉีดแอลกอฮอล์ฉีดอะไรก็เสียว
ก็
ครับ
คนที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ที่หาเช้ากินค่ำก็เป็นกำลังใจให้เนาะที่เขาแบบ
ช่วงนี้อย่างว่าแหละ
เห็นยังข่าวอย่างเงี้ยบางคนต้องกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเห็นข่าวแล้วก็หดหู่อยู่ ไม่รู้จะทำยังไงโลกภัยเนาะ
ถ้ารัฐบาลฉีดวัคซีนไวๆเนี่ยมันก็ไม่คนมันก็ไม่ติดเยอะเลยการงานมันก็น่าจะรุ่งเนาะยิ่งไทยก็เรื่องของเศรษฐกิจนี่ก็มากับแข่งการท่องเที่ยว
ใช่
จริงๆช่วงนี้เริ่มเข้าสู่การท่องเที่ยวของเชียงรายนะ ช่วงนี้นี่จริงๆเชียงราย
อากาศเริ่มดีนะ
เราเริ่มจะมาดูทะเลหมอกมากินกาแฟผาฮีเที่ยวดอยตุงดอยแม่สลองกันนะครับขึ้นดอยขึ้นเขากันช่วงนี้
พอ
มันเป็นช่วงที่
ช่วงนี้ก็มีอากาศฝนมีเมฆมีอะไรมันก็เย็นเย็น
มันเป็นช่วงท่องเที่ยว เป็น high season ของภาคเหนือเดือนช่วงเนี้ยแต่ว่าก็ทุกอย่างก็ต้องจบลงนะเพราะว่าขณะโรงเรียนยังไม่ได้เปิดเลยครับ
เมื่อกี้เจอคุณครูปองคุณก็ ไม่เปิดแล้วค่ะเลื่อน ที่จริงมาตรการก็ว่าจะเปิดกันแต่ว่าสถานการณ์มันยังไม่ปกติ ยังมีผู้ติดเชื้ออยู่คุณครูก็เลยบอกว่า ให้เลื่อนไปก่อน
ครับใครได้ฉีดวัคซีนสัก2 เข็มเด่นก็ไปไหนสบายแล้วนะ
ก็จะอุ่นใจขึ้นนิดนึงก็มันก็ไม่สบายหรอกก็อุ่นใจ
เวลาเราเดินทางไปต่างจังหวัดเขาก็ต้องขอดูวัคซีนไม่ต้องกักตัวไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าได้มีวัคซีนตัวดีๆก็จะดี
โลกนี้มันเลวร้ายเนาะการงานอะไรไปหมดเลย
บางคนแต่ว่าบางคนก็บอกไม่อยากจะฉีดอย่างแต่ว่ามันก็มีจริงนะแถวบ้านผมก็ฉีดแล้วรู้สึก มันถึงเวลาที่เขาจะเสียชีวิตหรือเปล่าไม่รู้เขาฉีดวัคซีนแล้วเขาไปทำงานต่ออยู่ดีเขาก็ช็อก ก็เสียไปก็มีบางคนก็บอกไม่อยากฉีดยังไงก็ไม่ฉีดแต่ถ้าไม่ฉีดเนี่ยโรคนี้มันไม่หายจาก
ไม่หายแล้วค่ะเกิดมาแล้วมันคงจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตอะค่ะ
มันไม่หายไปอ่ะมัน มันคงจะอยู่ในโลกนี้ไปอีก
อ่า
หลายร้อยปีอ่ะถ้าไม่ฉีดก็ไม่ได้ไปไหนจริงเราไม่ได้ไปไหนแต่ว่าบางทีคนในครอบครัวไปอย่างเงี้ย
<laughs> ไปมาแล้ว
มันก็เสี่ยงโอ้ BM ใครเนี่ยป้ายแดง
มันก็เหมือนไข้หวัดนะเนาะ
BM ป้ายแดงสวยมากเลยเห็นไหมของคุณ
ไข้หวัดอย่างเงี้ย มันก็ไม่หายมันก็เป็นอยู่วนเวียนอยู่กับเราเงี้ยไข้ตัวนี้ก็เหมือนกันเชื้อโรคตัวนี้เหมือนกัน อ่าฉีดเถอะค่ะ จะดีกว่า
ถ้ามันมีให้ฉีด
<laughs>
ไม่ต้องไปพูดถึงเข็ม3ไอเราเมื่อกี้เราพูดถึงเข็ม3เนี่ยตัว booster ตัวเข็ม3เนี่ยไอเข็มแรกเรายังไม่ได้เลยพูดถึงเข็ม3
ไม่ของรัฐบาลที่เขานำมาให้ฉีดก็ฉีดไปเถอะค่ะ อย่างน้อยความเสี่ยงทุกอย่างมันมีหมดไม่ฉีดก็
ติดเหมือนเดิม
ไม่ฉีดก็เสี่ยง
แต่ว่าโอกาสเสียชีวิตน้อยลงหน่อย
ฉีดก็เสี่ยงอ่ะก็เลือกไปเถอะถ้าถึงเวลามันจะตายก็ปล่อยมันตาย อย่างน้อยถ้าอย่างเงี้ยเราก็ได้ภูมิคุ้มกันเรามาต่อถ้าสมมติว่าเราเป็นหรือว่าเราติดอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆเราก็ไม่ได้เป็นถึงขนาดหนัก อย่างน้อยมันก็ safe มีภูมิคุ้มกันให้เรานิดนึงอะไร
ขอให้ได้ฉีดไวๆเถอะนะ
นะ
ไอเราเนี่ยไปโอนเงินดี
อย่างลูกไฟกับลุงเด่นเนี่ย
เมื่อวานเนี่ยของปอคุณนี่ลงผิดอีกนะ คือ ฝ้ายไปลงทะเบียนให้ปอคุณแต่ไปกดตัว booster
ค่ะ
ไม่ได้กด
ไม่ได้
วัคซีนหลักถ้ากดวัคซีนหลักเนี่ยเสียเงินฟรีอีกเพราะว่าเขาบอกให้ฉีดคนอายุ18ปีขึ้นไปแต่ปอคุณเพิ่งจะ10 ขวบ
คือที่โรงพยาบาลถ้าสมมติเราจ่ายของตัวคนไปนะคะเราก็ต้องไปหา ขายเอง แต่ดีที่ว่าน้องฝ้ายดันไปกดผิดก็เลยไม่ได้จ่ายก็
ถ้างั้นก็โดนไปอีก 4,900หมดแหละ
save ของเรา ไม่ ใช่ค่ะ
จากที่จริงเราจะจ่ายแค่6,000กว่าเองแต่เราจ่ายไป9,000กว่าตอนนี้
ค่ะ
เอาเงินไปฝากเขาไว้นานเนี่ย
ก็ฝาก <laughs> ฝากใครอยากได้ก็ติดต่อลุงเด่นมานะคะ <laughs> อย่างน้อยๆก็อุ่นใจแล้วล่ะอย่างน้อยๆเราก็จะได้มีฉีดอยู่
ได้เมื่อไหร่ไม่รู้ โอ้แดดร้อนแดดดีมากวันนี้ไปแล้วครับสำหรับ EP นี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปด้วยกันเดี๋ยว รอฉลอง 30,000 sub นะจะฉลองอะไรกำลังคิดกันอยู่ครับว่า
ค่ะ
จะฉลอง 30,000 sub ด้วยอะไรนะคลิปนี้ลุงเด่นพ่อคุณแล้วก็น้องฝ้ายขอตัวไปก่อนนะครับน้องคุณมาสวัสดีกล้องหน่อย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
สวัสดีพี่ป้าน้าอาหน่อยลูกเร็วๆลุงเด่น Family นะคะปองพูนเร็วๆ
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครัวลุงเด่น ไปแล้วครับสำหรับ
FC ปองพูนเยอะจะตายพี่ป้าน้าอาคิดถึงมาก
สวัสดีมาสวัสดีหน่อย
สวัสดีค่ะ
ให้พวกคุณปิดคลิปให้หน่อยดิไหนๆก็ไปละมาใกล้ๆมากลางๆนี้
บอกป้าป้าน้าอาดูแลสุขภาพตัวเองด้วย
พูดดังๆหน่อย
บอกว่าอะไร
เอาปิดคลิปปิดคลิปไง
อ้าวก็ ติดคลิปไงก็บอกเป็น
อย่าลืมกดไลค์
ค่ะ
กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเรา3 คนขอตัวไปก่อน
อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันทุกคนนะคะ
ครับไปแล้วยังไปแล้วนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ซุปหางวัวลาบเป็ดไก่ย่างวิเชียรบุรีเปิดใหม่มาที่นี่ ต้องลองสั่งชิมดู signature ของที่นี่ครับโอ้
หางวัว
ปลาโทษพี่น้องนี่ดูหน้าตาของ ซุปหางวัวครับ